สนุกแล้วแหละเจมโคกว่าเอาเนี่ยน่ะ ตาย
สวัสดีครับกลับมาแล้วกับ Bacon JameCo Channel วันนี้เจมจะมาเล่นทางด้านของ Mina ป่านะผมตอนแรกอ่ะ มีคนบอกว่า Mina ป่าเก่งเจมก็ยังไม่เชื่อนะพอลองเอาไปเล่นเองอ่ะมันเก่งจริงๆครับผมเพราะมันสามารถฟาร์ม2หลุมได้มันฟาร์มไวมากแล้วผมก็คือถ้าฟาร์มฝั่ง blue ใช่ไหมก็จะฟาร์มปกติ2ตัวซ้ายกับตัว blue นะข้างล่างกับ red ก็เป็นตรงทางด้าน ตัวขวากับตรงกลาง red คือเกี่ยวมาให้มันใกล้ๆกันถึงระยะแล้วมันก็ปั่นนะผมซึ่งมันฟาร์มไวมากๆเลยครับผมแล้วก็เก่งจัดเลย ก็เดี๋ยววันนี้เจมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะผมว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวก็เจมจะบอก rune พลังแฝงแล้วก็ item คร่าวๆผม rune ที่ใส่ก็เป็นเจาะร้อยอาจจะห้อยคีย์ทั้ง2เม็ดก็ได้นะผมแล้วแต่นะผมส่วน item ผมจะออกเป็นขวานไฟอันหนึ่งครับผมแล้วก็รองเท้าพอรองเท้าเสร็จก็เป็นรองกินุสโอมิชิ้น3เนี่ยถ้าเจอเวทเยอะ3ตัวให้ออกแบบว่าทอยถ้าไม่เจอเวทเยอะก็ออกทางด้านของดาบ200ปั่นที่หัวหลุดแน่นอนนะผมการันตีชิ้นสุดท้ายก็เป็นตายเกิด ส่วนพลังแฝงก็จะเป็นแรง5เลยผมนั่นคือสีแดงจะเป็น curse นะคือมันปั่นคือแบบ เกือบครึ่งหลอดนะผมเดี๋ยวไปลองไปดูข้างในกันได้นะ ส่วนพลังแฝงรองก็เป็น2เหลืองนะผมแรงอีกเหมือนเดิมครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ rune พลังแฝง item คร่าวๆนะ ก่อนที่ไปชมกันต้องฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่องของเจมส์กันด้วยนะผมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับผม
เออมารับเลย
เวทเลย
เนาะ
เฮ้ยเหี้ยพลิกหลบ
เล่นก่อนเล็กเลย มันเอาเลสกูไปเลี้ยว เสียก่อนเล็กเปล่าวะ
มันอยู่อ่ะ
ตีอยู่กูไม่สี่นะขาด
เห็นปะ
All kneel before my sight.
เยอะด้วย ไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยว
โอมินจะตายแล้ว
ไม่ได้เล่นได้เล่นได้
กูเพื่อน
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โอมินจะตายนะครับ
เอาเลยก็ได้
ใหญ่ มันเอาเลนกูไปได้ยังไง
เอาไหนดักเลยลิก
กูเห็นเพื่อนวิ่งอยู่ข้างล่าง
เตอร์ลิกเตอร์ดักพุ่มก่อนไม่ต้องไปกลาง
คน
Death beckons.
เฮ้ยไดอาซี่4นะเว้ยไอ้ดิวระวัง
เออไม่โดนหรอก
ไดซี่4เปิดก่อนได้เลย
คุมไว้ คุมไว้ เคลียร์บนก่อนไม่ตีนะมังกรเฮ้ยไม่ตีนะของ หายนะระวังนะตรงกลางเฮ้ยตรงล่าง
เอาจับว่าวเฮ้ยจับว่าวไปแล้ว ผมนึกว่าแม่ง5ว่ะ5ละ
ของ
โอ้มันต้องปล่อย
First blood.
เราอยู่กันสามคนเอง
Enemy
นั่นน่ะต้องปล่อย
วิ่งมาหมดเลย
ไปอยู่ไปอยู่ เล่นได้ปะ
เกียร์ที่จับ
Changna.
เอาเลยช็อต
An ally has been defeated.
เหี้ยอะไร เต็มไปหมดเลยไอ้สัตว์
An ally has been defeated. Vengeance comes for you.
โอมินหายนะครับ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อัพตีเลย
You have defeated an enemy. Fear the reaper.
โอมินไปกลางครับผม
ไม่เอาเลย
An ally has been defeated.
ซิปปืนผมโดนซิปอยู่เร็ว
An enemy has been defeated.
อื้อหือไอ้สัส
All kneel before my An ally has been defeated.
ตาย
พี่ยัด
ไม่กลาง
หยอก
ไม่ไปอยู่เดียซี่
หันมาหันมาเอาดิเอาดิ
Enemy ultimate.
เอ้ยลุงนี้น่าวางตันหน่อยเสียดาย
ออกได้นะข้างบนน่ะ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้แล้วเจมส์ป่า
ติดได้นะเว้ยพี่เจ็บหนักเลย
เยอะ4ดิ3
สี่ตัว
Death beckons.
มันฟ้าตลอดอ่ะมันเดิน5แม่งเล่นกันแบบเดิน5เดินแบบโจ๊กเพียวอ่ะ
โอมินกลางนะครับ
เฮ้ยได้ได้นะได้ได้นะ ฮัลโหลเข้าไว้หน่อยเข้าไว้หน่อย
เลยไปเลยไปเลย
ขอแล้ว
กีฬาโดดว่าวด้วยกีฬาโดดว่าวด้วย
ไปอยู่มาอยู่
กีฬากีฬาขอกีฬาหน่อย
ซิปว่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้แม่งหลบ
มันเติม ไวเว้ย
Will have my revenge.
เดินมาฝั่งนี้เดินมาฝั่งนี้เดินมานี่เดินมานี่
Enemy double kill.
แล้วมันเป็นซิปด้วยค่ายากจับ
เดินมานี่ ไว้มึงเตะใส่ด้วยเยอะ
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ช้าง
Enemy triple kill. Enemy legendary.
โอ้ เหี้ย
จากเสีย เสียล่างนะ
ไอ้ปิดก็ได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 ้มาดิมาดิกีล่าน่าจะดัก
ปิดดีกว่าแม็กอันตีใส่ดิแม็กอันตีใส่ดิอันตีใส่ดิ
มันกิ้งมาแล้วใช่ปะ
ยิงไปแล้วพี่
รอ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 
คีร่าอยู่นี่คีร่าอยู่นี่
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
กูฟิกกูฟิกกูฟิกหลบต้องฟิกหลบ
Fear.
ระวังล้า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 ง
An enemy has been defeated.
ล้างล้าง
เฮ้ยเล่นต่อได้นะ
An enemy has been
โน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 
แข่งแล้วมันแข่งแล้ว
defeated.
เพื่อ
ตาย
An ally has been defeated.
สนุกเลยแหละเจมโคกว่ากับโอเมนอ่ะ
Double kill. You have defeated an enemy.
ตอนแรกเขาจะปีนเสีย
มันเอาแฟรี่มาพี่
ยังไม่มี
เฮ้ยได้สองป้อมนะเว้ยกูมีอโพ ทันปะวะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ทัน
มันเอามังกร
กูมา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 โถมได้นะโถมได้นะ
เฮ้ยลาดีลาดีลาดี เออไม่ทันว่ะ
Mercy.
เว้ยโดนลิลลี่
หน้าวิ่งขึ้นมากันว่ะ
ไม่ทันไม่กล้าเข้าพุ่มเลยพี่ตัวผมมาเข้าพุ่มไม่ได้
เออก็ต้องไปเก็บเว็บล่าง ไม่เล่นนะเว้ย เว็บล่างกูชน
เฮ้ยกิ้งใส่
เฮ้ยพอได้
ไม่เล่น
ตาย
โคเมนไป
Shut down.
โอเคสวยอยู่
เฮ้ยเล่นบนได้นะน้องทำเว็บมาแล้ว
เดี๋ยวให้พี่ดิวเคลียร์ก็ได้มั้งตรงเนี้ย
เล่นปะตรงนี้ปะเล่นตรงนี้ปะ
ไม่ งัดขู่ไป
ไปมันต้องมีการ ล่าง
แม็กไอ้เหี้ยไม่ต้องสุดหรอก
เราอยู่เราเคียงก่อน
Your team has destroyed a tower.
แถวขวามีตัวปะโอเมนนะโอเมนอยู่
มาทัน
ตีป้อมหน่อยเร็ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้มองที่นึกว่าไม่มีใครมา จะเอา
Your team has destroyed a tower.
ดูกีฬาด้วย ขึ้นได้นะ
ดูอยู่พี่ดูอยู่
Your tower has been destroyed.
เอาแค่ป้อมนะเอาแค่ป้อมแล้วออกนะเฮ้ยตรงนี้กูดองหลังมีล้างวะ
เฮ้ย ไม่มีพี่เพิ่งมีเมื่อกี้เลย
ไป
ไอ้เหี้ยรีบรอ
ไปอยู่ไปอยู่ได้
ได้อยู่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 กีฬาไปปิดหลังนะกีฬาปิดหลังกีฬาปิดหลังเห็นปะกีฬาปิดหลังกีฬาปิดหลัง
ได้หมดเลยเลย ตายตายตายจบได้จบได้จบได้
Enemy has been defeated.
กีฬาแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เอากีฬาตัวเดียว
Double kill.
ไม่
ไม่ใช่
เพื่อ
ได้ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
Your team has destroyed a tower.
ทำเว็บ
ไม่เดี๋ยว ถึง
ว่าไม่ใช่
แหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่แน่
An ally has been defeated.
<laughs> ผมตายดีกว่าพี่ตาย
เว็บล่างเลย เล่นล่างเลยก็ได้นะกูว่า
เดินนำได้อยู่อ่ะคุณมิก
ไล่พุ่มให้แล้ว เฮ้ยสิบไม่มีหาน้อง
ไอพี่ใจเย็นเนาะ
ไกลไกลผมไปนะเว้ยพวก
ไปอยู่ไปอยู่
คีล่าคีล่า
ผมไกลนะเว้ย
ไป
คีล่า
ได้ได้
ยังไม่เจอคีล่านะ
พวกผมไกลพวกผม
An ally has been
ไกล
กีฬามากีฬามาเฮ้ย
defeated.
ต้องโยนต้องโยนต้องโยนโยนตรงวิดีโอ หายแล้ว
Onslaught.
โอ้
เฮ้ย
An ally has been
เกินไป
กีฬาโดน
defeated.
โคตรแรง
Double kill.
หมดแล้ว
เออไอ้เหี้ยจำแรงกว่าโอเคสวย
ไม่ได้
Triple kill.
เอาคอมก็ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าจบไม่ได้มันจบได้ปะล่ะ
ตีได้พี่ตีได้ตีได้ผมมีอโพตีได้ตีได้ผมมีอโพ
มาดีก็มาดีแต่กูว่าไม่น่าจบน่าจะ
Ultimate.
ก็เข้าไปรับมัน
เข้าไว้หน่อยเดี๋ยวเข้าไว้หน่อยเดี๋ยว
เออ นั่นแหละ สวย
Team has destroyed a tower.
ไม่มีคีป โอ้แม่งเกิด
ไม่เป็นไรกลับมา
สวย
Legendary!
เกมซะด้วยเรียบร้อยกูลืมอัดเกมนี้
ลืมตอนนี้ก็ให้คอบอกเลย เฮีย ตาดีๆกดลืมอัดกูอย่างชอบ
อืม อ้าวคีล่าว่ะ
คลิปมันจะเข้าให้น้องโยกเล่นบน
เล่นล่าอยู่อ่ะมีบนใช่ไหม
เล่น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 บนเล่นบนเล่นบนเล่นบนทิ้ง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 ไปเลยทิ้งไปเลยเล่นบน
มา
ล้าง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 
ไม่โดนเอลิลี่ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กีฬาตรงกู
เฮ้ย
Your team has destroyed a
มา ไหม
ว้าเอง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 
tower.
เอ้ยเดี๋ยวเอาเอง
ว้าเอง
เข้าไหมพี่หรือไง
เอ้ยรอรับด้วยรอรับด้วย
พอก็ได้นะพอดีกว่าพอดีกว่าไม่เป็นไร
ไม่ได้หรอไม่ไหวว่ะ
ดักบ้าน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 ว่ามันต้องวิ่งมาดูเราไปเอาดาร์กแน่
พอ
Your tower has been destroyed.
ตรงลิกเตอร์อะดูตรงลิกเตอร์ลิกเตอร์งัดได้เอาเลย
เฮ้ยมันจะเคลียร์บนเห็นปะ เฮ้ยน้อง
อืม
ไอ้เหี้ยโอ
กูมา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 
เฮ้ยน่ามาปิดตัวนี้ว่ะ
วิ่งอยู่
ปิดได้อะ
มาปิดดิมาปิดดิซิปมันจะ
เฮ้ยผมต้องไปรับร่างอีกเวฟนะ
ถอยนะถอย
เฮ้อ
ไอ้เหี้ยโอเมนมันโยกมันจะไปตีนี่ไง
เมื่อกี้ได้อยู่
อ่ะฆ่ากูได้ปะล่ะอ่ะฆ่ากูได้ปะล่ะ เอาเดี๋ยวฆ่ากูได้ปะล่ะอ่ะ ฆ่ากูได้ปะล่ะ เวฟมาอีกเวฟป่ะเวฟล่าง
ตายตายตายโอ้โหเหี้ยังไม่ ตาย
ตายตายพี่
An enemy has been
ตายตายตาย
เฮ้ยเดี๋ยวหลังเพื่อน
defeated.
มีเกิดป่ะเดี๋ยว
โอเมนล็อกไปแล้ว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 
มี
ไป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 
ตายตายตายมันเกิดมันเกิด แข็งด้วยสัตว์
โอเค
ดึงไม่ถึงวะน้องเฮ้ยน้อง
อืม
รับอยู่ไปรับอยู่
รอดได้ไงวะ
เล่นต่อได้นะ
You are unworthy.
ถึงนะถึงนะ
On.
ผมออกก่อนนะพี่
ไล่สองไล่สอง
ว่าไงวะแม็ก
ตายตายตาย
ขวดเลี้ยวหมดเลยเฮีย
Double kill.
ขอขวดหน่อยครับ
Been defeated.
ตายดิตาย เล่น
Shut down.
อ่ะ <laughs>
ตายได้ไงวะ
โอ้ย
Ace.
โดนคิวมากแบบ ออกเลย
Your team has destroyed a tower.
เกินไป
เกียร์ไหนแค่นี้ไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรนะไม่รู้
Victory!
แม่งเลยกูจี้เลย
Bow before the Lady of Vengeance.
ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของมีนะป่าเป็นไงเชี่ยมันสามมันคือแบบมันโดนลุมไม่กลัวเพราะว่ามันปั่นดูดเลือดได้แล้วเรายิ่งเจอลาวิลมันทำให้แบบว่าเรา stack ได้ไวครับผม พอมันยิงเราครบ10ทีเราปั่นปั่นปั่นแล้วปั่นทีละ1,600มันเป็น true damage นะผมถ้าใครดูตอนตรงที่บวกกับตรงบูอะเป็นไงก็เฟี้ยวเฟี้ยวนะผมก็เดี๋ยวมาดู damage อุ้ย damage ก็ไม่น่าเกลียดนะผม80,000 80,000นี่ถือว่าเยอะนะผม80,000นี่เยอะมากเลยนะผมก็ 21.3% ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครอยากให้เจมเล่นตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมอันนี้เจมก็เล่นมีนะครบรอบ5ปีเป็น skin ครบรอบ5ปีให้ดูเดี๋ยวมีทางด้านของดีแลกกับลิเลียลิเลียสายคิกับดีแลกสาย carry งงดีดีแลกสาย carry เป็นไงเดี๋ยวต้องรอติดตามผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ